กำลังจะไปได้สวยทุกคน แต่ว่าด้วยความที่อาหารพวกนี้มันเป็นอาหารที่เป็นของกินเล่นเนาะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องกินทุกวัน ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ไม่ได้อยากจะกินทุกวัน แล้วสินค้ามันก็ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อะไรแบบเนี้ย อืม แล้วที่สำคัญนะ กำลังจะขายได้ดี แม่งชีวิตกูมันโคตรห่วย มันโคตรแบบแย่มากเลยอะช่วงเนี้ยอะไรเงี้ย
ก็ไปตลาดนัดแถวบ้านแถวนาแกนาหนองทุ่มอะไรแบบเนี้ยไปอาทิตย์หนึ่งขายดีพออาทิตย์ที่สองเราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นนะยิ่งใหญ่ขึ้นร้านค้าฉันอะแล้ว เงียบเงียบอีกก็ต้องเปลี่ยนจุดเปลี่ยนสถานที่อีกจากที่เรามีร้านลูกค้ามาหาเรามันไปไม่รอดเราก็ต้องออกไปหาลูกค้าในช่วงนี้ถูกไหมคะมาอยู่บ้านไม่ต้องเสียค่าเช่าแต่ว่าเราต้องเสียค่าน้ำมันเพื่อไปตั้งร้านตามตลาดนัดตามนัดนู่นนี่นั่นแล้วก็ลองไปทุกจุดทีนี้ก็มารู้แล้วว่าจับใจความได้แล้วว่าเราจะต้องไม่ไปทีเอออาทิตย์นึงอาจจะไปจุดนี้สักวันนึงแล้วก็ไปอีกที่นึง
ตลาดนัดมันเยอะมาก เราก็ต้องหมุนวนกันไปเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อเนาะ ก็พอได้วิธีการวิธีคิดมีแผนอะไรเรียบร้อยทุกคนรู้ไหม ฤดูกาลนี้ค่ะ ฝนตก นี่โชคร้ายอีกแล้วนะ กูว่าแบบเปลี่ยนสินค้า <laughs> เปลี่ยนสินค้ามาเยอะแล้วก็ยังกำลังจะกำลังจะรอดอ่ะกำลังจะไปรอดอ่ะ แล้วมาเจอฤดูฝน อย่างอย่างล่าสุดนะ ก่อนวันนี้อีกนะ วันอาทิตย์ไปตลาดนัดที่อยู่ใกล้ๆ ตั้งเต็นท์เสร็จค่ะ ทอดค่ะ เอาขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้นตะกร้าเนาะ เอาขึ้นตะกร้าเสร็จปุ๊บ ลูกค้ามายืนรอ เฮ้ย กูขายได้เว้ยวันนี้ เพราะว่าเราห่างหายจากตลาดนี้ไปนาน ลูกค้าก็มายืนรอกำลังจะได้ขาย ขายได้สองกล่อง ฝนค่ะ ฝนตกลงมา เปียกน้ำมันที่ทอดกำลังร้อนๆอ่ะ ฝนตกลงมาก็ เก็บของค่ะ กลับบ้าน กูไม่สนใจอะไรแล้วกลับบ้าน ดีกว่ามันเสียเยอะ เนี่ย โชคร้ายไหม ใครโชคร้ายกว่านี้บอกสิ แล้วเมื่อวานก็กะจะไปตลาดนัดใหญ่ ไปไม่ทัน ก็ได้ตลาดนัดเล็กก็โชคดีหน่อย ได้ ได้ ได้กลับเข้ามาหน่อยนึง ได้แบบไม่ถึงพันนะ แย่มาก